สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ครับอยู่กับเกม Minecraft part ที่ 3 กันแล้วสำหรับ part นี้คือ part ที่เราจะมาทำการสร้างฟาร์มไก่อัตโนมัตินั่นเองนะครับนั่นคือไก่ที่เราจะมาใช้ในฟาร์มวันนี้ แต่ เราจะใช้ไข่ของมันนะครับแต่ว่าตอนนี้คือโอเคผมขออัปเดตก่อนแล้วกันว่านอกรอบผมไปเล่นอะไรมาบ้างนะครับอย่างแรกคือนี่ผมไปอัปเกรดอุปกรณ์ให้มันเป็นเพชรหมดแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งคือผมใส่ enchant อะไรเข้าไปด้วยก็คือแค่ กดไปที่ enchant table แล้วก็ enchant ให้หมดเนี่ยครับแค่นั้นเองแล้วก็อย่างหนึ่งครับผมเล่นนอกรอบมาแล้วผมก็ได้ ไปสำรวจเหมืองเนี่ยไอเหมืองที่เราเคยเจอ Abandoned Mineshaft ตอน part ที่แล้วครับ part แรกเลยนะนี่ ผมเจอไอเมล็ดเมลอนด้วยครับนี่ผมเลยเก็บมาด้วยนะ ตอนนี้ก็ปลูกได้เยอะแล้วเดี๋ยวเราจะต้องการปลูกให้เยอะๆครับเพราะว่าเราจะไปแลกกับพวก NPC อาชีพ farmer นะเนี่ยไอพวก pumpkin กับเมลอนนี่มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับจุดที่ผมจะสร้างฟาร์มไก่ก็จะเป็นจุดประมาณตรงนั้นละกันไอตรงข้างหน้าตรงนั้นนะครับ ผมจะสร้างไกลๆหน่อยเพราะว่าฟาร์มไก่มันจะเป็นอะไรที่ lag มากนะผมบอกเลย ไม่รู้ว่ามันได้ผลหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะมันก็เมื่อ4 ปีที่แล้วครับ จำไม่ได้แล้วว่ามันได้ผลหรือเปล่านะ ไปเราเริ่มเตรียมอุปกรณ์กันเลยดีกว่านะครับนี่ครับผมขั้นตอนแรกเราต้องมีบล็อกหินทั้งหมดเท่านี้ก่อนนะเพราะว่า คือเตรียมไว้เท่าไหร่ก็ได้เลยนะครับตามแค่ทำตามผมก็พอนะเพราะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนี่ผมก็ดูคลิปไปด้วยแล้วก็ทำตามไปด้วยนะ อย่างแรกครับคือให้เราทำการขุดดินเป็น3ช่องแบบนี้นะนี่ขุดดิน3ช่องครับแล้วก็ขุดไปข้างหน้าอีก3ช่องนะนี่แบบนี้พอได้แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็โอเคเราต้องต่อไปข้างหลัง6บล็อกนะครับนี่1 2 3แล้วก็4 5 6แบบนี้นะ โอเคครับผมเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคือเราต้องไปเตรียมหีบกับ hopper นะ hopper นี่ต้องใช้ประมาณ2อันครับแล้วก็หีบอีกอันหนึ่งเรียบร้อยครับได้มาแล้ว hopper 2แล้วก็หีบ1นะ นี่ครับแล้วเราก็วางหีบตรงนี้นะแล้วก็วาง hopper ต่อข้างหลังครับแบบนี้นี่ได้ประมาณนี้เลยต่อไปก็ให้เราวางบล็อกหินตรงนี้บล็อกนึงครับแล้วก็วาง dispenser 2อันบนนี้นะ เดี๋ยวไป craft ก่อน เรียบร้อยครับเราได้ dispenser 2อันแล้ว แล้วก็ไปวางตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เรียบร้อยครับได้แล้วแบบนี้นี่ให้ได้ประมาณนี้นะ แล้วเราก็วาง hopper ข้างหลัง dispenser อันแรกครับวางแบบนี้นะ นี่วางแบบนี้เลย แบบนี้ นี่จะได้ลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วเราก็วางบล็อกหินครับ1 2 3บล็อกวางแบบนี้ครับนี่1 2 3วางแบบนี้นะ โอเคให้ขุดบล็อกตรงนี้ออกนะครับแล้วก็วางประมาณ2บล็อกนะต่อไปให้เราทำการวาง redstone comparator ตรงนี้นะผมแต่ผมไม่รู้วิธีการ craft ว่ะดิ เชี่ยเอ้ย ชิบหายท่านผู้ชม redstone comparator แม่งต้องใช้ควอต ผมมี pickaxe diamond แล้วไป Nether แม่ง part นี้เลยแล้วกัน นี่ obsidian โห obsidian มีอยู่3ก้อนให้ตายเถอะโอเคเจอตอนเช้าครับ เช้าอีกวันหนึ่งแล้วตอนนี้ก็คือหนวกหูเสียงไก่เหมือนเดิมนะ เฮ้ยแล้วลามะมึงลงมาได้ไงวะเนี่ยไปเดี๋ยวผมไปหาลาวาเพิ่มตรงนั้นจำได้ว่ามีลาวานะครับเดี๋ยวผมจะไปเอา ถังน้ำไปโรยลีนลงไปแล้วกันจำได้บริเวณหลังเขาตรงนี้มันจะมีบ่อน้ำบ่อลาวานะครับตรงเนี้ย นี่ครับเจอบ่อลาวาแล้วครับ โอเคผมจะขุดไป ทั้งหมดประมาณ10ก้อนนะครับเพื่อให้เพียงพอนะ ครบแล้วครับ10ก้อนเดี๋ยวเราไปวางกันเลย ผมเริ่มสังเกตนะว่าใต้บ้านผมมันมี ravine ด้วยนะดูดิเนี่ยไอภูเขาข้างๆบ้านผมเนี่ยมันมี ravine นะครับ เอาไว้นอกรอบค่อยมาสำรวจแล้วกันนะครับ ผมจะสร้างประตู Nether ประมาณตรงบริเวณตรงนี้แล้วกันไกลๆจากบ้านหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่อยากสร้างใกล้ๆบ้านนะเผื่อแบบมี ghast แม่งยิงลูกไฟเข้ามาแล้วบ้านผมไหม้เป็นจุนแน่ครับ นี่แล้วก็วางแบบนี้โป๊ะโป๊ะเรียบร้อยเสร็จแล้วครับประตู Nether ของเรา เสร็จทีนี้ก็ไปเอาเตรียม flint and steel นะครับ นี่ flint and steel ครับ ไปกันเลยจุด Nether portal ไปเข้าไปกันเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเข้า Nether นั่นเนี่ย เพราะว่าต้องการควอต มาแล้ว we need to go deeper มาโผล่ตรงบริเวณ biome อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วไอ biome แดงๆเนี่ยลืมแล้วครับแต่ว่าข้างบนมีควอตเราแค่พยายามหาควอตในข้างหน้าเราก็มีนี่ตรงนี้มี <laughs> ขุดเลย โอเคผมก็ต้องการควอตไม่กี่ชิ้นนะ แล้วเราจะกลับไปทำฟาร์มไก่ต่อครับไปสัก19ก้อน19อันน่าจะได้นะผมว่า ไปครับเรากลับกันเลย <laughs> แค่นี้แหละค่อยมาสำรวจต่อ part หน้าแล้วกันเรามา craft redstone repeater กัน repeater นี่วางแบบนี้ นี่ redstone comparator พูดผิดได้แล้วครับ redstone comparator เราไปวางตรงนู้นเลยดีกว่า ให้เราวางหันหน้าออกไปจาก copper นะนี่หันหน้าไปทางนี้นะหันหน้าแบบนี่แล้วก็วางแบบนี้นี่เราก็ได้ลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วเราก็วางบล็อกแบบนี้ปิดไว้ครับ นี่ปิดแบบนี้นะเป็นงอแบบนี้ครับตัว L โอเคครับหลังจากนั้นเราก็ให้เราเตรียม redstone dust กับ redstone torch ครับ แล้วก็มาวางตรงนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาจากไหนเนี่ย เจอ pillager เฉยเลย อะไรเนี่ย แม่งมาจากไหนไม่รู้ท่านผู้ชม แล้วเราก็ต้องวาง redstone torch แบบนี้ครับวางไว้บนนี้ แล้วเราก็วาง cobblestone บนนี้ วางบน redstone torch เนี่ยวางแบบนี้ครับนี่วางแบบนี้นะ แล้วก็วางบล็อก cobblestone แบบนี้ครับข้างๆนี้แล้วก็วาง redstone dust แบบนี้ นี่โอเคแบบนี้นะครับแล้วก็วาง cobblestone ต่อมาแบบนี้ครับ แบบนี้ ประมาณนี้นะแล้วเราก็วางบล็อกนี้ไว้ข้างบนครับนี่วางแบบนี้นะแล้วเราก็ทุบบล็อกข้างล่างเอาเป็นแบบนี้นี่มันก็จะกลายเป็นลักษณะสลับแบบนี้นะครับ แล้วเราก็วาง redstone torch ตรงนี้ครับ แบบนี้ แล้วเราก็วาง redstone dust อีกทีหนึ่งบนนี้นะครับนี่แบบนี้ก็คือวาง redstone dust บนนี้แล้วก็วาง redstone torch ตรงนี้แล้วก็วาง redstone dust บนนี้อีกก็คือสลับสลับกันแบบนี้ปึ๊บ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 แบบนี้ โอเคครับผมหลังจากนั้นก็ให้เราทำการตกแต่งเจ้านี่นะโดยการวางบล็อกครับก็ตกแต่งอ่ะตกแต่งไงก็ได้วางบล็อกพยายามอย่าให้โดนวงจรนะครับ แบบนี้พยายามปิดตรงนี้ด้วยเพราะเดี๋ยวเราจะวางลาวานะครับ นี่วางประมาณนี้ครับ แล้วก็ได้ประมาณนี้ละ โอเคค่ำแล้วเดี๋ยวผมว่าเจอตอนเช้าดีกว่านะครับไปครับเช้าวันแสนสดใสอีกวันหนึ่งละ เดี๋ยวเราต้อง craft slab นะครับเพื่อที่จะเอาไปวางบน hopper นะ แล้วเราก็วาง hopper แบบนี้ครับนี่วางแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ให้ทำการวางกระจก2บล็อกนี้ครับ ซึ่งกระจกผมยังไม่มีเลยดิ <laughs> ต้องไปเผาทรายก่อนเอาแถวนี้แล้วกัน3อันก็พอจริงเอาสัก2อันก็ได้นะครับให้พอดีพอดีไปเลย นี่ได้แล้วครับกระจก แล้วเราก็จะไปวางบนหีบ2อันแบบนี้ นี่ให้ได้ประมาณนี้นะ ต่อไปก็จะทำการวาง slab บนนี้นะครับผมให้เหลือแค่ช่องตรงบริเวณ hopper เอาไว้นะ นี่วางแบบนี้นะครับ ปิดให้หมดแบบนี้นะ โอเคนี่ครับ เราก็ได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะต้องทำเป็น ปล่องภูเขาไฟนะครับก็คือทำเป็นปล่องเพื่อให้ยาวลงไปเพื่อที่เราจะปาไข่ให้ลงมาใน hopper นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียม นี่ครับวางแบบนี้แล้วก็วางแบบนี้ขึ้นมาประมาณแค่นี้ก็ได้นะ ให้แบบเอาให้ที่แบบเวลาเราปาไข่แล้วไก่มันไม่กระเด็นออกมาประมาณนั้นนะครับเอาสักอีกสักชั้นแล้วกันประมาณนี้ หลังจากนั้นผมก็จะไปเอาไข่ที่ผมเตรียมไว้แล้วกันนะในฟาร์มไก่อะ เรามาดูแล้วกันว่ามันจะปาได้เยอะหรือเปล่านะครับ มาครับขั้นตอนต่อไปคือการปาไข่ ไข่ผมจะพอไหมเนี่ย เตรียมมานิดเดียวเอง หมดละ ก็น่าเยอะอยู่มั้งผมเห็น ก็น่าเยอะอยู่แหละ <laughs> คิดว่านะ ลองไปเอาเพิ่มแล้วกัน ผมรู้สึกว่ามันน้อยเกินยังไงไม่รู้อ่ะ มาครับเดี๋ยวปลาต่อเลย เก็บได้ทั้งหมดเท่านี้นะ ไม่รู้พอหรือเปล่า ไม่น่าพออ่ะผมว่า ทุกอยากปลาเพิ่มอ่ะ ผมอยากปลาเพิ่มอ่ะท่านผู้ชมแต่ผมรอให้ไก่มันโตไป ให้มัน drop ไข่เยอะๆแล้วกันนะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะทำการขยายฟาร์ม pumpkin แล้วกันนะผม แล้วก็เพิ่มฟาร์มเมลอนไปข้างๆนะครับ โดยการถากดินบริเวณนั้นนะ นี่เป็นไง ก็คือใช้เวลาเป็นประโยชน์นะครับ รอไข่ รอไอ้พวกนั้นออกไข่ ผมก็มา ทำขยายฟาร์มเมลอนเลย ผมจะสร้างประมาณตรงข้างๆเนี่ยข้างๆฟาร์มกันนะครับ แล้วก็อนาคตก็ค่อยขยายมันใหญ่ขึ้นแบบใหญ่มโหฬารเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเท่าที่ได้นะครับ ผมจะเริ่มจากการถากดินตรงนี้ออกก่อนแล้วกัน ไอประตูมิตินี่เห็นดีผมต้องย้ายว่ะ ไม่งั้นเกะกะครับ เพราะเราต้องขุดมาถึงขุดมาอีกไกลเลยนะ ผมว่าเตียงไปวางตรงนู้นดีกว่านะครับ เพราะว่าเราจะได้ save และนอนตรงนู้นได้เลย creeper เกิดเลยว่ะ เจอตอนเช้าครับ เช้าอีกวันหนึ่งที่เรารอดปลอดภัยนะครับ เก็บก่อนอันดับแรก แล้วก็วิ่งไปชาร์จเปี้ยง โอเค โอ้ย creeper creeper โอ้โห แม่งย่องมา เกือบไปแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะทำแพลตฟอร์มพื้นตรงนี้ดีกว่านะ เพราะผมต้องการให้ฟาร์มเมลอนกับฟาร์ม pumpkin มันเท่าๆ มีขนาดเท่าๆกันครับ ความยาวเท่าๆกันนะ ถางดินมาตรงนั้นแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ก็ต่อให้มันเป็นแบบเป็นพื้นนะครับ พื้นแบบมักง่ายนะ เพราะข้างล่างก็ค่อยเอาอะไรมาอุดแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ทำไปก่อน นี่แล้วละถมดินแบบนี้ก่อน ถมดินแบบมักง่ายไปก่อนนะครับ ไอ้ข้างล่างนี่ก็ค่อย หาอะไรมาถมให้เต็มนะ เอาเดี๋ยวค่อยผมอนาคตผมค่อยเอาดินมาถมแล้วกัน โอเค แล้วก็ขุดเป็นร่องน้ำ ผมเว้นสักสองแล้วกัน เอ้ย ให้มันโตติดกันเลยก็ได้นะผมว่า ประมาณ 4 ช่องนะครับ แล้วก็เราก็เอาน้ำมาวางแล้วก็โพรดินกันเลย มันก็จะได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาเมล็ดเมลอนมาลงเลยนะครับ นี่โหเมลอนก็โตเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วผมก็จะขุดเมล็ดไปด้วยนะ ได้มาประมาณ 46 เมล็ดครับ แล้วก็เอาพวก นี่เมล็ดไปแตกเลย ได้มาเป็น 1 ชุดกี่46นะ เดี๋ยวลองวางดูก่อนว่าพอหรือเปล่านะครับ โอเคพอ เพราะว่าผมไม่ได้หว่าน ผมไม่ได้พรวนดินจนครบนะ เพราะว่าที่โฮมันพังซะก่อนนะเนี่ยประมาณนี้แล้วกันได้แล้ว ไหนดูซิน่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราใช้เวลาทำฟาร์มค่อนข้างนานนะ เก็บเลย นี่ไงหูได้มา2ชุด 3 ชุด 4 ชุด โอ้โห ได้มาประมาณ 6 ชุดนะครับ กับอีก3ไข่ โอเค สุดยอด เดี๋ยวเราไปปาให้หมดเลย บอกเลยว่าตอนนี้ไก่น่าจะล้นฟาร์มจะจัด เฮ้ย เดี๋ยวผมเจอไอ้นี่อีกแล้ว ไอ้ pillager ครับ มาบ่อยจังวะเนี่ย ได้ธงมาด้วย ค่อยวางสักที่แล้วกัน ประมาณนี้แหละ โอเค ผมจะไม่รอแล้วนะ ต่อจากนั้นครับ เราก็ทำการทุบไอ้พวกปล่องพวกนี้ออกเลยนะ แล้วเราก็เอา slab ปิดไปบนไก่นี้เลยครับ ปิดไว้แบบนี้ นี่เป็นอันเสร็จ ผู้ชมครับ คือเมื่อกี้ผมก็ดูคลิปตัวเอง <laughs> คลิปเก่านะ ไอ้เหี้ยคลิปผมไม่ได้บอก ไอ้ผมแต่ก่อนผมไม่ได้บอกไปว่าต้องทำยังไงต่อนะครับ ไอ้เหี้ยแล้วตัวกูปัจจุบันกูก็จำไม่ได้ด้วยดิ แต่ผมจำได้แค่ว่าต้องวางลาวาลงไปนะ โอเคครับ แล้วเราก็ทำการเอาลาวาเนี่ยไปวางไว้ตรง dispenser ชั้นบนสุดนะ ก็คือขุดไอ้ slab ตรงนี้ออกแล้วก็วางลาวาลงไปครับ แบบนี้ แล้วเราก็ทำการวางปุ่มครับ ปุ่มบริเวณให้ตรงกับ redstone นะ แล้วก็กดปุ่มครับ เนี่ยวางประมาณตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้ดิ น่าจะประมาณนั้นมั้ง <laughs> ขออภัยด้วยที่จำไม่ได้นะ เพราะคลิปเก่าผมแม่งก็บอกแค่นั้นนะ แล้วก็ตัดจบไปเลย โอเค เดี๋ยวลองเอาปุ่มไปวางดูครับ อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันทำงานแล้วครับ ฮะ เมื่อกี้มันทำงานแล้ว แล้วก็หยุด ผมมีเรื่องจะบอกคือผม ทำใหม่ดีกว่านะ <laughs> ทำใหม่แล้วแม่ง ใช้อุปกรณ์น้อยกว่าด้วยอีกอย่างนึงก็คือ มันไม่ต้องลำบากเหมือนฟาร์มที่ผมทำครับ ไปเดี๋ยวผมต้องรื้อก่อน ไก่นี่ น่าจะต้องขังไว้ในนั้นก่อนครับ เพราะว่ามีประโยชน์อยู่ในการใช้มันนะครับ นี่ครับรื้อออกหมดแล้ว ผมจะเหลือแค่โซนที่ไก่อยู่แล้วกัน เพราะว่าถ้าทุบออกมาเลยแล้วก็กระจายเนี่ยครับ แล้วผมก็จะเสียไข่ไปฟรีๆด้วย โอเค ขั้นตอนแรกครับให้เราเตรียมบล็อกทั้งหมด10บล็อกนะครับ <laughs> ต้องมาไอ้เหี้ยต้องมานั่งสร้างใหม่แม่งเอ้ย ขอจะคอยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยว โอเค ผมดูฝรั่งแล้วกันนะรอบนี้ สิ่งที่เพิ่มมาคือเราต้อง craft observer ครับ ใช้ประมาณ2บล็อกนะ Observer ก็ใช้โอเค ต้องใช้ทั้งหมด 12 ก้อนครับ แล้วก็ใช้ควอตอีก 2 นี่ได้แล้วครับ Observer เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะย้ายฟาร์มไก่ตรงนั้นมาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ให้มันอยู่ใกล้ๆกับตรงบริเวณที่เราอยู่นะครับ <laughs> ไม่ไกลเกินด้วยเดี๋ยวน้อยก็มีโอกาสได้ย้าย อย่างแรกครับให้เราทำการวางหีบลงไปตรงนี้นะ นี่วางแบบนี้ครับ นี่วางแบบโดๆแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็ต้องวาง hopper ข้างหลังแบบนี้ครับ นี่ ก็ทำคล้ายๆกับอันนู้นนะ แต่ว่าแค่อันนี้มันจะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าใช้วัสดุน้อยกว่านะครับ แล้วเราก็วางบล็อกตรงนี้ไว้บล็อกหนึ่งนะครับ บล็อกอะไรก็ได้นะ วางไว้หลัง hopper ครับ แล้วก็ใช้ dispenser วางแบบนี้ นี่วางแบบนี้เลย แล้วเราก็ต้องใช้ dispenser อีกอันหนึ่งในการวางบนนี้ครับ แบบนี้ นี่วางแบบนี้แล้วก็วาง slab บนนี้ครับ นี่ให้ได้ประมาณนี้นะ แล้วผมก็ต้องไปขุดกระจก แล้วเราก็ต้องวางกระจกอีก8บล็อกครับ วางปิดล้อมรอบนี้นะ โอเค8ก้อนแล้วก็ไปเผากันเลยครับ วางลักษณะประมาณนี้ครับ นี่วางแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็วางขึ้นแบบนี้ แบบนี้ก็แบบนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเค พอเสร็จแล้วเราก็วาง hopper ข้างหลัง dispenser นี้นะ วางไว้ตรงนี้ครับ นี่วางไว้ข้างหลัง hopper แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ต้องไป craft ขนแกะเพื่อมาวางบน hopper ครับ ว่าแต่ขนแกะผมอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไงขนแกะ2อันพอดี คู่อย่างจอห์นโทรปาต้านะครับ เราก็วางขนแกะไว้บนนี้ นี่บนนี้วางแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็วางบล็อก deepslate ตรงนี้ครับ นี่วางให้มันห่างจาก hopper บล็อกหนึ่งนะ แล้วเราก็วาง redstone comparator หันออกนอกแบบนี้นะ หันไปทางข้างหลังครับ แล้วจากนั้นก็ใช้ observer ครับวางให้มันให้สีแดงมันหงายขึ้นนะ แบบนี้ครับ นี่วางให้มันสีแดงมันหันขึ้นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้แหละ นี่หันขึ้นแบบนี้ถูกต้อง แล้วเราก็วางกระจกปิดสองข้างนี้ครับ นี่วางแบบนี้เลย แล้วก็วางตรงนี้ นี่วางแบบนี้ครับแต่ว่ามันข้ามอีกแล้วว่ะ เจอตอนเช้าครับ แล้วเราก็เอาลาวาไปใส่ใน dispenser ชั้นที่2นะ แบบนี้เลยนี่ใส่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการวางเป็นแท่นครับทำเป็นแท่นตรงนี้ นี่วางเป็นบล็อกปิดแบบนี้นะ ให้เป็นช่องแบบนี้ครับ แล้วก็ต้องเอาไก่ลงมาในช่องนี้นะ เพื่อให้มันออกไข่ครับ แล้วก็เข้าไปใน hopper เพราะฉะนั้นผมก็จะทำการล่อไก่ทั้งหมดนั้นให้มันลงมาในนี้แล้วกัน ประเด็นคือผมจะให้มันลงมายังไงดีดิ มาผมจะทำเป็นท่อแล้วกันนะ ต่อให้มันดับจากฟาร์มไก่ตรงนั้นให้มันมาอยู่ในนี้ครับ แล้วก็ทำเป็นบันไดให้มันขึ้นไปได้นะ โดยที่ผมจะถือ seed แล้วก็ถือ แล้วก็จะล่อให้มันไปอีกฝั่งนึงครับ แล้วก็ใช้ seed ครับ วางล่อไว้ ผมจะเดิมพันโดยการขุดไอ้ดินตรงนั้นออกให้หมดเลยนะ มาล่วงมา นี่โวไก่โคตรเยอะโอ้ยโอ้โหจัด มาล่อขึ้นมา ลงมาเลยเจ้าไก่ ลงมาดิ นี่ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว โอเคโอเคโอเค นี่โหล่วงลงมาล่วงลงมา ผมจะพยายามดันมันลงไปแล้วกัน ลงไปลงไปลงไปเจ้าไก่โอเค ลงไป โอเค แล้วก็สองตัวนี้ โคตรอย่างไก่ย่างนักกล้ามนะครับไปกินได้แถวสามแยกโค้ง สัก3ตัวก็น่าจะพอแล้วผมก็จะอุดรูไปแล้วกันนะ ลงไป โอเคเรียบร้อย โหมีไก่บางตัวลงไปตรงนี้ด้วยนะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ทำการวาง observer ให้มันหันไปทางด้านนี้ครับให้มันหันมาด้านนี้นะนี่หันมาด้านไอ้ hopper ครับ แล้วเราก็รื้อบล็อกออกข้างบนเลยครับนี่รื้อออกให้หมดแบบนี้นะ ปุ๊บนี่ให้มันโล่งแบบนี้ครับ นี่แล้วเราก็วาง redstone บนนี้ครับ แล้วก็วางบนนี้ แบบนี้นะ นี่แล้วไข่มันก็จะถูกยิงออกมาแบบนี้ครับ นี่ตอนนี้ฟาร์มแล้วก็เสร็จสิ้นแล้วครับ โอเคท่านผู้ชมก็ฟาร์มไก่ก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือต่อแบบเมื่อกี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนี่แล้วไก่มันก็จะไปกองกันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ไก่มันจะออกไข่แล้วก็เข้ามาในนี้นะครับเพื่อพ่น โอเคก็ไปนอนก่อนครับ มาเจอกันตอนเช้า โอเคท่านผู้ชมผมว่าไอ้ฟาร์มที่ ฝรั่งทำเนี่ยผมว่ามันโคตร bullshit มากๆนะโคตรหลุยโถ้ยเลยนะผมว่าผมทำระบบเองดีกว่าโอเคหลังจากที่ท่านผู้ชมทำตามที่ผมทำแล้วใช่ไหมโอเคแล้วก็ทำให้นี่วางบล็อกแบบนี้3บล็อกนะครับแล้วก็ทำเป็นระบบไอไฟแบบ ไฟกระพริบกระพริบนะนี่แล้วก็จะวางรีเวอร์ตรงนี้ครับแล้วก็โยก มันก็จะเป็นอย่างนี้เวลาปิดก็แค่โยกปิดอย่างนี้โอเค เปิดก็แค่เปิดอย่างนี้นี่ไหมเปิดได้แล้วแล้วจากนั้นเราก็ทำการ โอเคมาครับแล้วก็วางแบบนี้แบบนี้แล้วก็ต่อเข้านี้ นี่เห็นไหม โอ้แกะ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 ตามที่กูต้องการแบบนี้แหละ สวยงามครับโอเค เดี๋ยวเราไปหาบล็อกมาตกแต่งกันเลยครับ นี่คือฟาร์มฉบับ off game นะอย่าลืมมาทำกันด้วยนะครับเป็นแบบโคตรอย่าง ราชการจัดโคตร manual ผมจะตกแต่งโดยใช้ copper deepslate แล้วกันนะครับบวกกับ หินบวกกับตอไม้นะครับก็คือนี่ไปตัดเอาแถวๆนี้แล้วกัน นี่ไม้ก็ได้มาประมาณ32ชุดนะครับ ไม่ใช่ดิ32อันแล้วก็นี่ผมก็ทำการเอา deepslate ครับเป็น deepslate brick นะครับแล้วก็มาวางตกแต่งกันเลยผมจะตกแต่งง่ายๆครับสไตล์ บักคำแหล่ก็คือวางแบบนี้แล้วก็วางแบบนี้ตกแต่งง่ายๆ นี่ได้แล้วแล้วก็วางบล็อก deepslate แบบนี้ครับปิดไปเลย แบบนี้สวยงามปิดไปครับเว้นรูไก่ไว้หน่อยก็ได้ผมจะไปดูไก่นะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้แล้วแล้วก็วาง slab ไว้ข้างบนนะผมวางปิดตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะไม่ให้ไก่มันเด้งออกครับ โอเคแล้วผมก็จะวาง slab ไว้ตรงนี้นะให้มันเป็นขั้นๆลงมาหน่อยครับดูเท่ๆนี่แบบนี้ สวย นี่เท่านี้ก็ได้แล้วครับฟาร์มไก่สุดบรรเจิดเรานะครับพี่ท่านผู้ชมฟาร์มไก่ผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมโอเคก็สวัสดีครับขอบคุณที่ดูจบก็สวัสดีครับลาไปก่อนสวัสดีครับ part หน้าไปเจออะไรกันต่อไปก็อย่าลืม เข้าดูนะครับไปครับเราเจอกัน